ศูนย์การเรียนรู้ป่าวังจันทร์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการป่าครบวงจรโดยกลุ่มปตท.เป็นพื้นที่สาธิตการปลูกป่าและวิจัยการฟื้นฟูป่าหลากหลายรูปแบบเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ท้องถิ่นภาคตะวันออกและพันไม้หายากของไทยรวมถึงเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เรื่องการปลูกป่าและระบบนิเวศป่าไม้ให้แก่ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาหาความรู้
มันทำให้เด็กรุ่นใหม่ที่แบบไม่ได้เติบโตตามวิถีชนแบบชาวบ้านทั่วไป ได้รู้การกำเนิดของดิน ประเภทของดิน แล้วก็ได้ทำกิจกรรมนอกบ้าน ก็ขอบคุณโครงการดีๆ ที่ทำให้เด็กได้ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้าน ได้มาโดนบรรยากาศข้างนอก ซึ่งแบบ ในนี้น่าจะแบบ พี เอ็ม มันจะน่าจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมดินสมบูรณ์พูนพนาเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมที่ทางศูนย์ได้จัดให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเรียนรู้เรื่องที่ดินอาทิความสำคัญและต้นกำเนิดทรัพยากรดินการกักเก็บคาร์บอนในดินการอนุรักษ์ดินอย่างยั่งยืนชมความงามทุ่งทานตะวันและทำสีจากธรรมชาติ
ก็วันนี้พาเด็กๆมาทำกิจกรรมกับศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะครับ ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินนะครับ ว่าดินคืออะไรส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้าง แล้วก็ประโยชน์ของดินให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ การบำรุงรักษาการดูแลดินนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องเรื่องสีว่าสีแต่ละแต่ละสีเนี่ยเราได้มาจากจากธรรมชาติเราได้มาจากยังไง หลักๆก็เป็นการกิจกรรมที่ทำให้เด็กเรียนรู้ธรรมชาติ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ คือเด็กๆได้มาได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับทางศูนย์ป่าวังจันทร์เนี่ยหลายหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ก็ชอบนะครับ แล้วก็เมื่อมีกิจกรรมหลาย ๆ ครั้งก็ก็อยากมาด้วยตัวเองด้วย
ค่ะกิจกรรมนี้นะคะชื่อกิจกรรมดินสมบูรณ์พูนพนาหรือ Keep Soil Alive นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินการอนุรักษ์ดินนะคะเนื่องจากว่าทุกปีเนี่ยที่ศูนย์เรียนรู้ของเราอะค่ะจะมีการกิจกรรมดำนาเกี่ยวข้าวอยู่แล้วนะคะและทีนี้อันนี้ก็สืบเนื่องจากกิจกรรมดำนาเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นการบำรุงพื้นที่นะคะหลังจากการทำนาแล้วก็การใช้ประโยชน์ ที่ดินในบริเวณนั้นนะคะก็จะมีการทำปุ๋ยพืชสดนะคะที่นี่ก็จะมีการปลูกทานตะวันนะคะแล้วก็ปอเทืองนะคะซึ่งเป็นพืชที่เอาไว้ใช้ตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ ในทั้งทั้งหมดของกิจกรรมนี้นะคะก็จะเริ่มจากฐานนิทรรศการเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับดินนะคะความเป็นมาของดินกำเนิดดินนะคะหลังจากฐานนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ดินจากปุ๋ยพืชสดนะคะก็จะมีการเรียนรู้นะคะในฐานแล้วก็จะมีทุ่งทานตะวันให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะได้บันทึกภาพ ความประทับใจนะคะ หลังจากที่เข้าร่วมฐานนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสีจากธรรมชาตินะคะ ตามหาวัตถุดิบอะค่ะว่าอย่างเช่นชอบสีเหลืองมากที่สุด เราก็จะไปตามหาว่าสีเหลืองเนี่ยมาจาก อะไรมีคำใบ้คืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะฐานเวิร์กช็อปของเรานะคะ ซึ่งฐานเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะเป็นฐานเวิร์กช็อปสีจากธรรมชาติค่ะก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่ได้ดอกทองอุไรเนี่ยก็จะมาผ่านกระบวนการการทำสีโดยการ เอามาบดบดบดให้ละเอียดผ่านกรกแล้วก็ ผสมน้ำนิดนึงนะคะหลังจากนั้นจะมีการกระตุ้นสีโดยการใช้เบกกิ้งโซดานะคะเพื่อให้สีที่เข้มขึ้นนะคะหรือว่าการใช้มะนาวนะคะเพื่อให้ได้สีที่จางลงหรือว่าเปลี่ยนไปเป็นสีอื่น
สามารถติดต่อช่องทางหรือร่วมกิจกรรมต่างๆได้จากช่องทาง Facebook ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์สถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.